สวัสดีครับเพื่อนๆ ภาษาญี่ปุ่นอีหยังวะได้เวลาเรียนกันอีกแล้วนะครับ เรียนทุกวัน สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เพื่อนๆที่ชอบก็ฝากกดถูกใจ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะ เดี๋ยวพี่ริวไปอ่าน โอเค วันนี้เราจะได้เรียนอะไรไปลุยกันเลย วันนี้เราจะเรียนไม่ชอบ เมื่อครั้งก่อนเมื่อวานนะครับ เราเรียนไปแล้วเนาะคำว่าชอบ ชอบมาก ชอบที่สุด ต่อมาเป็นคำปฏิเสธบ้างครับ ก็คือไม่ชอบ は好きじゃないは好きじゃないโอเค มาเรียนด้วยกันนะ เริ่มต้นจาก เขาจะใช้เหมือนกับสึกิเลยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นแค่รูปปฏิเสธใช่ไหมสึกิชอบสึกิじゃないไม่ชอบ แค่นั้น สิ่งที่แตกต่างก็คือคำช่วยจากงะ เขาจะเปลี่ยนเป็นวะนะครับใครวะสึกิじゃないโอเคนะครับ ยกตัวอย่างไม่ชอบพี่ริวริวซังは好きじゃないริวซังは好きじゃないริวซังは好きじゃないโอเคนะครับสึกิสึกิเป็นคำคุณศัพท์นะ รูปปฏิเสธของคำคุณศัพท์นะก็คือじゃないโอเคนะครับสึกิじゃないคำอื่นก็มีนะครับ เช่นคิเรเป็นคำคุณศัพท์นะ ที่แปลว่าสวยสะอาดใช่ไหมครับคิเรじゃないก็แปลว่าไม่สวยไม่สะอาดนะครับชิซึกะเงียบชิซึกะじゃないไม่เงียบโอเคเนาะโจซึเก่งโจซึじゃないไม่เก่งโอเคนะครับ แน่นอนじゃないเป็นรูปธรรมดา ไว้ใช้กับเพื่อนหรือน้องนะครับ ถ้าใช้กับผู้ใหญ่เราต้องเปลี่ยนเป็นรูปสุภาพครับ รูปสุภาพจะเป็นอย่างนี้は好きではありませんยาวขึ้นนะครับ ภาษาญี่ปุ่นอะไรที่พูดเยอะๆ ยากๆ จะสุภาพนะครับ โอเค มาฝึกด้วยกันนะครับ ไม่ชอบพี่ริววงเล็บรูปสุภาพ พูดตามริวซังは好きではありませんโอเคนะริวซังは好きではありませんริวซังは好きではありませんนะครับ <laughs> ใจร้าย ต่อมาครับเปลี่ยนเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ ใช้เหมือนกันแค่เปลี่ยนข้างหน้าวะ เช่น เปลี่ยนเป็นน้องหมาชิบะครับ ไม่ชอบน้องหมาชิบะ รูปธรรมดาชิบะอินุวะสึกิじゃない柴犬は好きじゃない อู้ใจร้ายนะครับ น้องหมา น้องหมาชิบะไม่ดีตรงไหนนะครับ柴犬は好きじゃない โอเคเนาะ รูปสุภาพครับ รูปสุภาพก็ต้องเป็นではありませんไม่ชอบน้องหมาชิบะรูปสุภาพ พูดตาม柴犬は好きではありません。柴犬は好きではありません。柴犬は好きではありません。โอเค เยี่ยมมากนะครับ แน่นอนเขาเปลี่ยนเป็นสิ่งของนะครับ อะไรว่า好きじゃない เอาไว้บอกว่าไม่ชอบอะไรนะครับ เติมคำอะไรก็ได้ข้างหน้าวะ本は好きじゃないไม่ชอบหนังสือนะครับ本は好きじゃないนะครับ เปลี่ยนเป็นการบ้านก็ได้ครับ ใครไม่ชอบการบ้าน宿題は好きじゃないใครไม่ชอบเรียนครับ勉強は好きじゃないโอเคนะครับ ใครไม่ชอบผักครับ野菜は好きじゃないโอเคเนาะ แน่นอนじゃないจะเป็นรูปธรรมดาไม่ค่อยสุภาพ ถ้าคุยกับผู้ใหญ่ต้องเปลี่ยนเป็น本は好きではありませんไม่ชอบหนังสือครับ本は好きではありませんเออสำหรับหนังสือเนี่ยก็ไม่ได้ชอบนะ อะไรแบบนี้ วงเล็บสุภาพนะครับ โอเค เป็นยังไงบ้างครับ เราพูดว่าชอบเป็น เราก็ต้องพูดว่าไม่ชอบเป็นเนาะ เพราะว่าบางทีเราชอบเรื่องนี้ ไม่ชอบเรื่องนี้ก็ใช้แบบนี้นั่นเองนะครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้เรียนสนุกกันไหมเหมือนเดิม พิมพ์สามเก้าเพื่อเป็นการขอบคุณตัวเองที่สละเวลามาเรียน พิมพ์สามเก้าเพื่อเป็นการขอบคุณผู้สอน พิมพ์สามเก้าเพื่อเป็นการขอบคุณสื่อการเรียนการสอนนะครับสำหรับวันนี้พี่ริวต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิม สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเดี๋ยวมาตักบายบาย。